สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขายดีเตรียมซื้อบ้านใหม่ ป๋าเทพ โพธิ์งามกลับมามีอีกครั้ง เรียกได้ว่าห่างหายจากหน้าจอไปนานพอสมควรสำหรับป๋าเทพ เทพโพงาม ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้หันไปทำกิจการขนม ก่อนออกมาอัปเดตชีวิต เผยรายได้กิจการล่าสุด ลดฮวบจาก สองหมื่น เหลือ สองถึงสามพัน ซึ่งต้องบอกว่าชีวิตพักหลังๆ ขึ้นขึ้นลงลงไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับป๋าเทพ โพธิ์งาม ขนมเปี๊ยะขายดีจนทำไม่ทัน ออเดอร์ล้นมือ จนต้องรีบเพิ่มกำลังการผลิต ทัวร์ลงแล้วขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จากกรณีตลกดังเทพโพงาม หรือป๋าเทพ ออกมาไล่ฉะคนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องให้รัฐลาออก พร้อมชื่นชมการทำงานของนายกรัฐมนตรี และอีกหลายประเด็นทำเอารถทัวร์มาจอดเทียบท่าเลยทีเดียว บางก็วิจารณ์ไปถึงกิจการต่างๆของป๋าเทพ ที่มีข่าวเจ๊งมาหลายอย่างก่อนหน้านี้ ทั้งนี้แม้จะมีดราม่าถาโถม แต่ก็มีแฟนๆที่พร้อมสนับสนุนมากมาย โดยเฉพาะกิจการขนมเปี๊ยะที่ป๋าเทพกำลังทำอยู่ขณะนี้ ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ มียอดสั่งจองเข้ามาจำนวนมาก จนทำไม่ทันเลยทีเดียว โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ยอมรับกลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง พร้อมร่วมเปิดตัวรายการใหม่ที่ช่องดัง จากนั้นเทพโพงามก็ให้สัมภาษณ์ว่า แม้ว่าระยะหลังจะไม่ค่อยรับงานรายการโทรทัศน์มากนัก เจ้าตัวกล่าวว่าก็ขายดีที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเลยแหละ หัวเราะ แค่นี้ป๋าก็โอเคแล้ว ป๋าทำทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับหิวแสงหรืออะไร ป๋าชอบอยู่สงบสงบ สบายสบายที่ออกมาเพราะมันอึดอัดแล้ว ตัวเราเองก็โดนด้วย ก็คิดว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอ ก็เอาสักหน่อยไม่ไหวแล้ว จะผิดจะถูกไม่รู้ แต่มันอัดอั้นมานาน มองมานาน แต่ก็ไม่คิดนะว่ามันจะขนาดนี้ งงเลย ก็เห็นว่าคนอื่นเขาคิดอะไรเขาก็พูดออกมากัน ตลกบ้าง ด่ากันบ้าง อะไรบ้าง บอกถ้าขายดีแบบนี้ต่อเนื่องจะเก็บตังค์ทำบ้านอย่างที่ฝันสักที ตอนนี้นอกจากทำขนมก็มีทำกับข้าวขายเหมือนกัน เพื่อคนมาซื้อขนมเปี๊ยะก็กินข้าวได้ มีน้ำขาย มีกาแฟขาย แต่ทุกอย่างมันยังไม่พร้อมนะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เพราะทุกอย่างมันต้องใช้ตังค์แหละ เลยยังไม่พร้อม หัวเราะ ทุกวันนี้ป๋ายังนอนอยู่ในห้องเก็บของเลย ก็ว่าถ้ามีตังก็จะทำบ้านสักหน่อย แต่สิ่งที่สวนทางคือยอดขายขนมเปี๊ยะธุรกิจของเจ้าตัวที่ออเดอร์เข้ารัวๆ รายได้ต่อวันทะลุแสน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวรูม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ